หน่อย
เพชรพญาไทปอเปโก้ครับ
ครับ วันนี้ชั่งพิกัด
ร้อยยี่สิบเก้าครับ
ร้อยยี่สิบเก้าเป็นไง
อ่าพอดีครับ
น้ำหนักนี้คุมมากี่โลร้อยยี่สิบเก้า
สี่โล
เราซ้อมอยู่ที่
แสงมรกตครับ
ครับกงซ้อมมีใครช่วยบ้างไฟต์นี้
ก็มีหลายคนครับบิลดินมีพวกเพชรทวีศักดิ์พวกเพื่อนๆน้องๆในค่าย
อืมก็แก๊งเดิมๆเก็บตัวมากี่วัน
ครับ เก็บตัวมาก็เกือบเดือนครับรอบนี้ว่าแตกไป
เกือบเดือนนะ เออ คือพอพลาดแตกก็
ครับ
เรียบร้อยเลย ไปแพ้ใครมา
แพ้ไพโรจน์น้อยครับ
แพ้ไพโรจน์น้อยที่ไหนครับ
ที่ทอ
ที่นี่เลย
ครับ
มันทำไม ต้นๆทำได้แล้วมันคุมไม่อยู่หรือว่ายังไง
ไม่ไม่มันไม่ได้ประมาทวันนั้นแบบผมคิดว่าจะเดินมาแทงเดินมาจับไงอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบ
อ่าอ๋อแต่ที่ไหนได้เขาเปลี่ยนเป็นศอกมาแต่เราคิดว่าจะคว้าคอ
ใช่ครับเขาเดิน ใช่ รวบ
อ่า แต่กลายเป็นว่าเขาชักแขนกลับ
ใช่ครับมันติดมันติดมุมเริ่มดึงไม่ได้
กลายเป็นศอก เออคือก็รู้ว่าพลาดก็เรียบร้อยเลย
ครับ ครับ
ก็พลิกเยอะเลยวันนั้น
ครับ
โอ้โห
มุดมุดไม่ทันมุดไม่ทัน
<laughs> เออ อ้าว พรุ่งนี้ต้องเจอกับใครครับ
อ่าเอ่อน้ำพองน้อยครับ
อ่า ก็เจอกับน้ำพองน้อยนะ เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมาแล้ว
ดูครับเพราะว่าเคยต่อยกับน้องในค่าย
อ่า เคยเจอกับสุภชัยเล็กเนาะเขาเป็นมวยอะไรดูสไตล์แล้วเข่าเก๋า
ครับ เก๋าครับเก๋า
วางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
ก็ตามเรื่อยๆครับเดิน
ก็ฝีมือไปก่อน
ครับ
ก็ต้องคุมไม่อยู่
ครับ
คือลุ้นอย่างเดียวเลย คุมอยู่ไม่อยู่แค่นั้น
ครับ
โอเค เอาเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อ่ายี่ยี่สิบเอ็ดย่างยี่สิบสองครับ
ครับ คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ไปปล่อยกิโล
หกสิบสามหกสี่
พื้นเพเราเป็นมวย
ครบเครื่องครับครบเครื่อง
ซ้ายหรือขวา
ขวา
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้า
เรา ชกมวยทั้งหมดประมาณ
ร้อยได้
อ่า ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ก็ฝากชาว เอฟ ซี ช่วยเชียร์เหมือนเดิมครับเต็มที่นะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ อ่า ตัวหน่อย
สวัสดีครับผมน้ำพองน้อยสอสมัยครับ
ครับ วันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ครับ
อ้าว ก็ได้ชกเวทที่ถูกใจสักทีนะ
ครับ
ทุกทีต่อยเท่าไหร่เนี่ย
เยอะครับสามสิบขึ้นครับ
เอ่อ ทุกทีสามสิบขึ้นนะหลายคนคิดว่าเรานี่ชกเกินสามสิบได้
ครับผม
คือชกได้แต่มันเสียเปรียบใช่ไหม
ครับ ครับผม
แล้ววันนี้ยี่สิบเก้าเป็นไง
ก็เสียเปรียบอยู่ครับ
ก็ยังเสียเปรียบอยู่
ครับ
ต่ำสุดเท่าไหร่คิดว่า
ทำทำได้เยอะครับร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบแปดได้
อ๋อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยังได้นะแต่วันนี้ก็สบายหน่อย
ครับ
คุมมากี่โล
ครับผม
ยี่สิบเก้า ตอนนี้
สองโลครับ
สองโลซ้อมอยู่ที่
สี่เจ็ดเก้าเก้าครับ
ครับ ก็มาเก็บตัวไฟที่ กี่ไฟแล้ว มากลับมาอยู่นี่
สี่ไฟต์ครับไฟต์ที่สี่ครับ
สี่ไฟเป็นไง สี่ไฟที่อยู่นี่เป็นไง ช่วงหลัง
ก็ชนะสามแพ้หนึ่งครับ
เออ คือฟอร์มดีเลย
ครับผม
ล่าสุดก็ชนะที่นี่ไว้
ครับผม
ชนะใครนะ
ชนะสานิทครับ
สานิตเออ
ครับ
วันนั้นเขาช้า
ครับผม
เสร็จเลย
ใช่ครับ
แล้วพรุ่งนี้เจอกับใครครับ
เพชรพญาไทครับ
เออ วางเกมวางแผนไงดี เจอฝีมือแบบนี้
ก็ รอดูจังหวะครับดูจังหวะใครหลุดใครรวมครับผม
อืม อ่า ก็คิดว่าเราก็ฝีมือได้เหมือนกัน
ได้ครับ
ได้ดูเทปมาแล้ว แต่ยังไม่เคยเจอกันนะ
ดูครับ ยังไม่เคยครับ
โอเค อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเจ็ดปีครับ
คนจังหวัด
จังหวัดขอนแก่นครับ
ไปปล่อยกิโลแล้วเรา
หกสิบเอ็ดกิโลครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
จังหวะครบเครื่องครับ
ครับ ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
เราชกมวยมากี่ร้อยละ
ประมาณร้อยกว่าไฟต์ครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ก็ฝากแฟนมวยช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยครับพรุ่งนี้ก็สู้เต็มที่ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ